บรรยากาศการเมืองไทยตอนนี้นะคะต้องบอกว่านับถอยหลังไปสู่การเลือกตั้งแล้ว
ใช่ยุบสภา 31 มกราคมนะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะวันที่ 4 ตุลาคมเนวิน 67 ปี
วันเกิด
วันเกิดอวยพรให้อนุทินอยู่ต่ออีก 4 ปี วันที่ 7 วันพรุ่งนี้น้องเหมียวเพื่อไทยนี่
ค่ะ
เขาเรียกกันมีแคมเปญยกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทย
อืม
18 ตุลาคมพรรคประชาธิปัตย์เลือกหัวหน้าใหม่
ค่ะ
19 ตุลาคมช้างชนช้างที่เมืองกาญ
ค่ะ
เขต 4 เลือกตั้งซ่อมโอ้โหมันหยด
เลือกตั้งซ่อม ค่ะ การเมืองไทยจะอย่างไรนะคะเรามาวิเคราะห์และจับตากันนะคะต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีครับน้องหมิวครับ
เอาสิ ประเด็นเยอะขอกระชับกันเลยทีละประเด็นเอาประชาธิปัตย์ก่อน
ได้เลยพี่ได้ครับพี่ฟันธงครับ
ประชาธิปัตย์ก่อนฟันธงเลย18
ครับ
ตุลาคมนี้นี่คุณอภิสิทธิ์ comeback ไหม
ครับพี่ ผมรอฟังคุณเดชอิศพูดคำเดียวครับคนอื่นผมไม่สนหรอกครับพี่คือคนอื่นเนี่ยเป็นยาหมดอายุไปหมดแล้ว
อ้าว
นะครับคือคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับ big name อะไรที่มาสมัครเข้าเป็นประชาธิปัตย์แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมฟังคุณเดชอิศคนเดียวถ้าคุณเดชอิศถอยคุณอภิสิทธิ์ก็กลับได้ ถ้าคุณเดชอิศยังไม่ประกาศความชัดเจนก็แปลว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ยังไม่ได้รับใบอนุญาตจากคุณเดชอิศจบข่าวครับ
ตอนนี้เขาบอกคุณต่อเฉลิมชัยหนุนอภิสิทธิ์แล้วจบแล้วเหลือแต่เลขายังหาไม่ได้จริงไหม
ครับพี่ก็คุณสิริโชคโสภานะครับเพื่อนรักคุณอภิสิทธิ์นะพูดเอง นะครับว่าในพรรคตอนนี้ผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดนะคือนายกชาย นะครับคือ ท่านเฉลิมชัย จะพูดยังไงก็ส่วนของท่านนะครับแต่คุณสิริโชคเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทนายกอภิสิทธิ์
ครับครับ
นะครับในเมื่อคุณสิริโชคเนี่ยนะครับก็เอ่ยชื่อคุณเดชอิศคนเดียวผมก็ต้องเชื่อคุณสิริโชคและในความเป็นจริงทางการเมืองก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ฟันธงเลยนะครับว่าคุณอภิสิทธิ์จะกลับได้หรือไม่ได้อยู่ที่เดชอิศออกใบอนุญาตให้หรือเปล่า
เอา
ถ้าออกใบอนุญาตให้ก็กลับได้ถ้าไม่ออกนะครับก็กลับไม่ได้ครับ
ขอข้ามฉัตรนิดหนึ่งถ้าได้กลับมาแล้วประชาธิปัตย์จะฟื้นขึ้นอย่างมีนัยสำคัญไหมหรือว่าไม่แน่
ครับ ก็คงมีสีสันเพิ่มขึ้นที่แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกลขนาดนั้นเลยครับ
ครับ
รอบแรกเอาว่าเอาใบอนุญาตจากเดชอิศให้ได้ก่อน นะครับพอได้ใบอนุญาตแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไปไปมามาเนี่ยต้องบอกว่าสายอนุรักษ์นิยมเนี่ย อนุทินเขาออกสเต็ปได้ดีนะครับเขาวิ่งนำหน้าไปไกลแล้วนะครับ
เลยครับ เอาเรื่องประชาธิปัตย์เอาตามนี้ก่อนน้อง
ครับ
ค่ะ
หมีมีอะไรไหมประชาธิปัตย์
ครับพี่
ล่าสุดก็มีคนกลับมาสมัครเข้าพรรคหลายคนนะคะล่าสุดคุณสกลทีเมื่อเช้านี้ก็โพสต์
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ตรงนี้จะไม่ได้มีนัยยะอะไรที่ทำให้ประชาธิปัตย์เติบโตขึ้นได้หลังจากนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ โอ้ย พวกนี้ตอบ หน้าช้ำไปหมดแล้วครับเอามาขายใหม่ก็ ก็คงไม่น่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจ
อืม
นะครับคือเทียบความสดเนี่ยยังไม่ต้องไปเทียบกับพรรคอื่นหรอกไปเทียบกับเนี่ยไทยก้าวหน้าของดร.เอก่อนดีกว่า นะครับอย่าเพิ่งคิดไปไกลเลยครับเอาว่าเอาให้คุณอภิสิทธิ์ได้รับใบอนุญาตจากคุณเดชอิศก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ครับ
อืม
อ้าวเพปัดจบไปเดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือค่อยถามใหม่
ครับ
มาถึงนี่แหละครับยกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยพรุ่งนี้
ครับ ครับผม
ก็เขาบอกว่าจะมีอะไรที่น่าจับตาเหมือนกันนะตอนบ่ายๆนี่
ครับ ครับพี่ก็ถือว่ามาถูกทางนะครับคือการที่เพื่อไทยเริ่มจะ rebrand พรรคตัวเอง โดยที่มองว่าจุดอ่อนที่ผ่านมาคืออะไรและจะมาเอาจุดอ่อนมาทบทวนเพื่อสร้างจุดแข็งนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าชื่นชมนะฮะแล้วผมก็เชียร์ว่ามาถูกทาง นะครับแต่อย่างแรกเนี่ยนะครับที่เราจะต้องดูก็คือว่าจะมีพวกสสเขตไปร่วมงานเยอะไหมครับพี่
อืม
นะครับคือถ้าเกิดจัดอีเวนต์นะพี่แล้วเห็นสสเขตนะครับ ไม่ถึง50คนแล้วก็เลิกพูดเลยครับพี่จัดอีเวนต์ก็ไม่ได้มีความหมายอะไร นะครับเพราะว่าสสเขตแปลว่าเลือดไหลไม่หยุด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยผมถือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาถูกทางแล้วผมสนับสนุน
อืม ครับ
แต่นะครับแต่ตัวชี้วัดในระยะสั้นเพราะจะยุบสภาอีกไม่กี่เดือนนี้แล้วเนี่ยก็ดูอย่างเดียวครับว่าสสเขตโดยเฉพาะสสอีสานยังเหนียวแน่นจริงไหม
อืม ครับ
นะครับเพราะถ้าเกิดว่าผมไม่เห็นบ้านใหญ่แป้งมันไม่เห็นสุทินคลังแสง
อืม
ไม่เห็นบ้านใหญ่ขอนแก่นบ้านใหญ่สารคามบ้านใหญ่อุบลก็อย่าไปเพ้อเจ้อเลยพี่นะครับก็แต่การ rebrand น่ะเป็นเรื่องที่มาถูกทางนะครับ
ถอดรหัสนิดหนึ่งเมื่อวานนายกองค์อิงนี่ไป
ครับ
อุตรดิตถ์คุณสมศักดิ์เทพสุทินใครต่อใครก็ไปโผล่หน้าโชว์ตัวกันอยู่นะอย่างแข็งแรง
ครับ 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 ครับครับ
มีนัยยะอะไรไหม
ฮะ
ยกเว้น
ไม่มีนัยยะอะไรหรอกพี่เพราะว่าคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะเนี่ยคือท่านยังไปไหนไม่ได้
เหรอ
นะครับก็สังเกตที่ว่าทำไมนายกนายน้อยถึงไม่ไปลงพื้นที่อื่นล่ะ นะครับก็ครั้งที่แล้วก็พิษณุโลกนะครับก็วนๆอยู่ตรงนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่สนใจหรอกครับว่านายกนายน้อยจะไปไหนผมสนใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีสสอีสานกับสสเหนือเนี่ย มาเปิดหน้าเปิดตาเนี่ยกี่คนที่เป็นสสเดิมเนี่ย
อืม
นะครับถ้ามาน้อยเนี่ยนะครับคนใหม่มาก็ rebrand ก็ rebrand ไป นะครับก็แปลว่าสัญญาณให้เห็นว่าการส่งกำลังบำรุงก็น่าจะมีปัญหาแหละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ไม่มาพวกนี้ทั้งที่เป็นวันประชุมพรรคประจำสัปดาห์ด้วยเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าจะให้คิดเป็นอื่นได้อย่างไรนอกจากบอกว่านะครับ ตัวอยู่แต่ใจไปแล้วนะครับ
ข่าวอาจารย์จ้านี่หายอีสานเฉพาะอีสานนะหายไปเกินครึ่งไหมเพื่อไทยเนี่ย
ก็เอาว่าผมบอกบ้านใหญ่ตั้งหลายหลังนะพี่นะครับกระทั่งคุณสุทินคลังแสงเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธ คุณสุทินบอกว่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็ออกไปตั้งพรรคเองก็แปลว่าแนวโน้มน่ะเลือดไหล
อ๋อ อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้พี่ถามว่าทำไมผมถึงเอาอีสานกับเหนือเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เพื่อไทยได้สสเขตมากที่สุด นะครับส่วนภาคอื่นนั่นกระจิกกระจ้อยครับไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรเดี๋ยวดูแค่สองภาคเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ก็รู้พี่
ครับ อืม
ส่วนพวกอะไรนะครับหน้าตาช้ำๆเกาะปาร์ตี้ลิสต์อย่างเดียวลงเขตทีไรก็แพ้ทุกทีอย่าไปใส่ใจเลยครับเพราะพวกนี้ไม่ได้สร้างแต้มอะไรหรอกนะครับ
โอเค อืมอ้าวทีนี้มาถึงพรรคหลักเลย
ครับ
ภูมิใจไทย
เน
ครับ
เนอวยหนูอยู่ต่ออีก4 ปีนี่ จะเป็นไปตามนั้นไหม
ครับพี่ ก็ผมเสียดายถ้าคุณหมิวไปให้ครูใหญ่ผูกข้อมือให้นี่ก็ขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะฮะคุณหมิวปีหน้าอย่าพลาด นะครับเพราะปีที่แล้วครูใหญ่ก็บอกว่านายกหนูจะเป็นนายกก็เป็นจริงๆรอบนี้บอกจะเป็นอีก4 ปีด้วยก็เดี๋ยวก็ต้องรอพิสูจน์กัน นะครับ แต่เอาตัวเลขก่อนดีกว่าพี่เอามาฝากแฟนๆพี่สำราญกับคุณหมิว
ฮะ
นิดาโพลเนี่ยตอนสำรวจรอบ2เนี่ยนะครับในกรุงเทพเนี่ยนะครับคุณอนุทินได้แค่
ครับ
ค่ะ
8.92% รอบนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น 16.43%
กรุงเทพนะ
ภาคกลางนะครับใช่ครับภาคกลางเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยเดือนมิถุนาที่สำรวจเนี่ยคุณอนุทินได้แค่ 9% รอบนี้โดดขึ้นมาถึง 19%
อืม
นะครับภาคเหนือนี่นะครับอนุทินรอบที่แล้วได้ 6.9 รอบนี้ขึ้นมาเป็น 18.20%
อืม
ภาคอีสานนะครับรอบที่แล้วได้ 9.74 รอบนี้กระโดดขึ้นมาเป็น 21.39% ภาคใต้เดิมได้
อืม
15.03 รอบที่แล้วรอบนี้ล่าสุดโดดขึ้นมาเป็น 25.14 แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับจากเดิมได้แค่ 8% รอบนี้ขึ้นมาเป็น 21%
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าตอนนี้นายกหนูก็อยู่ในช่วงขาขึ้น แล้วประเด็นที่ทำให้ขาขึ้นก็คงเป็นเหตุต่อเนื่องอันเรื่องมาจากเรื่องคลิปอังเคิล นะครับพี่สำราญกับคุณหมิวก็จะเห็นว่าตั้งแต่นายกขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่นายกทำก็คือนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันกับทหารทหารว่ายังไงนายกก็ว่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับ วันที่ประชุมสมช.วันแรกแค่บอกเห็นชอบในหลักการให้สร้างรั้วก็โอ้โหก็ได้ใจ FC สายรักชาติเดี๋ยวแพทริออตไปมากมาย
อืม
นะครับนี่ยังไม่รวมถึงวันนี้ก่อนเข้ารายการเนี่ยนะครับก็จ่ายเงินเยียวยาที่รัฐบาลที่แล้วอนุมัติไว้แต่ก็ยังจ่ายไม่ได้อนุทินขีดเส้นแล้วไปพูดที่บุรีรัมย์ว่าวันจันทร์ต้องได้ก็เงินโอนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าคุณอนุทินก็จะสวมบทบาทเป็น
นี่เขาบอกว่า
The Patriot ของจริงนะครับก็คือเป็นนายกผู้รักชาติ
ครับ ครับ
นะครับเพื่อที่จะเอากระแสความรักชาติเนี่ยนะครับเป็นไม้เด็ดในการที่จะ กลับมาเป็นนายกอีก4 ปีซึ่ง ก็อยู่ที่คนไทยแล้วครับ จะให้การสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ทีนี้วันที่10 ตุลาอาจารย์มี FC เสียวไส้เล็กๆว่าเกิดหนองจานหนองหญ้าแก้วไม่มีการขยับเลยเนี่ยนะ
ครับพี่
มัน
ครับพี่
จะเสียรังวัดไหมเสียอะไรไหมนี่ FC อนุทินก็หวั่นใจอยู่
อ๋อ ผมบอกว่าจริงๆแล้วกระบวนการเรื่องนี้ครับฝ่ายกองกำลังบูรพาเนี่ยเขาออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วพี่เพราะว่าเป็นพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึก
ครับ
นะครับแล้วถ้าเราไปดูท่าทีของคุณสุชาติชมกลิ่นก็เห็นแผนแล้วว่าก็จะใช้พระราชบัญญัติป่าไม้2484เป็นตัวนำนะครับแน่นอนครับมันอาจจะไม่ได้สะใจแหมแบบเลือดโชกอะไรกันแบบนี้ซึ่งเราทำอย่างนั้นไม่ได้จริงๆพี่เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของประชาชน
อืม ครับ
ถ้าเราไปใช้ทหารนำเนี่ยนะครับเรามีแต่เสีย
อืม
นะครับดังนั้นเราจึงต้องใช้กฎหมายที่เป็นพลเรือนนำนะครับก็ถือว่าเขา ก็มีมาตรการแน่นอนที่เพียงแต่ถ้าจะเอาความสะใจบู๊ล้างผลาญเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าก็ไปหาดูหนังในโรงหรือดู Netflix ไปก่อนก็ได้ นะครับ
แต่ว่ายังไงต้องมีการขยับนิดหน่อยนะต้องมีนะ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับ เขามีมาตรการแน่นอน ใช่ครับพี่เขามีมาตรการแน่นอนพี่นะครับ
อืมอืม อ้าวน้องหมิวต่อ
ครับ
อืมคือถ้าเกิดว่าไม่มีมาตรการอะไรออกมาอย่างที่พี่สำราญบอกแหละค่ะว่าโมเมนตัมมันก็อาจจะเทมาที่การเมืองได้
ครับ
เออ
แล้วภาพรวมตอนนี้อาจารย์ให้น้ำหนักที่พรรคไหนมากที่สุดคะที่ดูเหมือนกับว่าโอกาสที่จะไปถึงเป้าในการเลือกตั้งสมัยหน้าพรรคส้มเหรอคะพรรคส้มพอไหวไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ คือส้มตอนนี้จะเหนื่อยฮะเพราะว่าประชามติเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไปไปมามาเนี่ยความร้อนแรงเนี่ยมันจะไปสู้ประชามติ MOU 43 กับ 44 ไม่ได้
อือหือ
นะครับยิ่งผลนี้ได้โพลรอบล่าสุดเนี่ยที่สำราญกับคุณหมิวก็เห็นครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าแม้ว่าประชาชนอยากจะรู้รายละเอียดแต่นะครับแต่ก็อยากทำประชามติ นะครับคนกรุงเทพเนี่ยพี่นะครับ 50% นะพี่ที่อยากทำประชามติ
ครับ
ภาคกลาง
อ๋อ
48.57 ภาคเหนือเนี่ย 62.66%
ค่ะ
อีสาน 62.16% ภาคใต้ 66.30 แล้วก็ภาคตะวันออกครับอยากทำประชามติเนี่ยตามที่นิดาโพลเขาสำรวจเนี่ย 81.55%
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์วันนี้เนี่ยอนุทินสามารถเอาตัวเลขนี้เนี่ยเอาไปโหนได้สบาย
อันนี้เรื่อง
เอาไป
เออ
เอาไป กำหนดทิศทางของรัฐบาลว่าตัวเองเป็นThe
ครับ
Patriot Leader คนเดียวที่มาแทนลุงตู่ นะครับสบายเลยครับโอ้โหคือ เราเห็น คนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็จะมีเหตุผลที่เราต้องรับฟังใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ไปไปมาๆเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกของคนไทยเนี่ยนะครับเอาว่าทุกภาคเนี่ยเกินครึ่งหมดเลยบอกว่าเฮ้ยเห็นด้วยกับการทำประชามติ
ค่ะ
อืม
นั่นแปลว่าคุณอนุทินก็ถ้าจะไปต่อทางการเมืองอีก4 ปีเนี่ยก็ต้องเล่นกับกระแสนี้ นะครับแล้วก็ให้เล่นแบบเป็น
ครับครับ
The Patriot แต่อย่าเล่นบทเป็น นักชาตินิยมเพราะนักชาตินิยมเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกไปทางฮิตเลอร์ไปทางนั้นซึ่งภาพลักษณ์มันไม่ดี
ครับครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น Patriot นี่มันคือผู้นำในการรักชาติเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าก็จะเข้ามาแทนลุงตู่ได้อย่างแนบเนียนนะครับ
โอเคครับชัดเจนอาจารย์จ้า
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ธนพร
ครับผม
ขอบพระคุณนะครับ
นะคะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็ถ้าจับกระแสฟังจากที่อาจารย์จะพูดดูเหมือนอาจารย์จะให้น้ำหนักไปที่พรรค ภูมิใจไทยมากกว่าพรรคประชาชนด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ใช่ ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดมัน moment เป็น moment ที่ดี
ค่ะ
สำคัญ moment ที่จะยาวไหมน้องเหมียว
นั่นน่ะสิ อันนี้คือเรื่องที่เราต้องจับตาเลยนะคะ ส่วนเราสองคนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ